เจ้ากรรมนายเวรในครอบครัว บางทีคนที่ทำให้เราทุกข์ที่สุด ก็อาจเป็นคนที่เคยรักเรามากที่สุดในชาติหนึ่ง เคยสังเกตไหมว่าทำไมเราถึงเกิดมาในครอบครัวนี้ บางคนมีพ่อแม่อบอุ่น บางคนมีแต่ความเย็นชา บางคนรักพี่น้องเหมือนเพื่อนแท้ บางคนกลับกลายเป็นศัตรูในบ้านเดียวกัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่คือแรงกรรมเก่าที่ดึงดูดให้เรากลับมาพบกันอีก บางคนเคยทำบุญร่วมกัน ก็มาเกิดเพื่อเกื้อหนุนกัน บางคนเคยทำร้ายกัน ก็มาเกิดเพื่อใช้กรรมให้สมดุล พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด ไม่มีที่สิ้นสุด เคยเป็นพ่อแม่พี่น้องกันมาแล้ว นับชาติไม่ถ้วน ดังนั้น พ่อ แม่ พี่น้อง คู่ครอง หรือแม้แต่ศัตรูในวันนี้ อาจเคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราในอดีตก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจเป็นผู้มีพระคุณที่สุดในวันนี้ เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ จิตจะเริ่มอ่อนโยนลง เราจะไม่ถามว่าทำไมเขาทำกับฉันแบบนี้ แต่จะเริ่มเห็นว่านี่คือกรรมที่เรามาเรียนรู้ร่วมกัน ทางแห่งการพ้นเวรจึงไม่ใช่การหลีกหนี แต่คือการแปลเวรให้เป็นบุญ โดยการให้อภัย ช่วยเหลือ และเจริญเมตตาอย่างจริงใจ ทุกครั้งที่เราให้อภัย เรากำลังปลดบ่วงกรรมออกจากหัวใจของทั้งสองฝ่าย ทุกครั้งที่เราแผ่เมตตา เรากำลังเปลี่ยนเจ้ากรรมนายเวรให้กลายเป็นมิตรทางจิต จงจำไว้นะ กรรมเก่าผูกไว้ด้วยโกรธ กรรมใหม่แก้ได้ด้วยเมตตา หากเรารักษาจิตให้อ่อนโยน ไม่ตอบโต้ด้วยโทสะ วันหนึ่ง แม้เวรจะเคยใหญ่เพียงใด ก็จะกลายเป็นเพียงเรื่องราวที่ใจเรายอมวางได้อย่างสงบ